โอ้โห ใช้ขาหลัง โอ้โหใช้ขาหลังหักหุยหุย
สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องพายบุญหลายจ่อยนะคะ แม่แย่งอีกแล้ว แม่แย่งกินอีกแล้ว อะไรก็แย่งหนูหมดเลย อันนี้ต้นขนุนนะคะได้กินต้นขนุนเดี๋ยวแม่นาวมาให้ใหม่ดีกว่า ดึง ดึง เขาลอกเอา เปลือกไม้ไง นี่ ลอกเอาเปลือกไม้กินก่อน <laughs> ขี้ดื้อ อันนี้บรรยากาศดีค่ะ ฟ้าแบบ เนี่ยค่ะ สว่างมากเลย นี่จะได้ไปทำงานแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ห่วย กินอย่างอะลูก เออ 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 โอ้โห ใช้ขาหลัง โอ้โหใช้ขาหลังหักหุยหุยหุย โอ้โห สุดยอดมากเลยใช้ขาหลังในการหัก อะไรเก่งมากมาย นี่ เดี๋ยวลมแบบ เย็นวอยวอย ลมอุ้ย ลมเย็นมาละ ยังไงนะคะ เจอกันแน่นอนค่ะงานช้างที่จังหวัดสุรินทร์เพราะว่า คุณพ่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วสาวแป้งลูกกินแน่ลูก อันนั้นก็ญาติลูกไปเบิดล่ะ เหยียบไว้แล้วค่ะเหยียบไว้แล้ว ต้องเข้าใจคุณแม่เราหน่อยนะคะ เพราะว่า คือคุณแม่ก็ได้เยอะนะ แต่ คืออะไร ให้นมลูก ก็ต้องแบบ เยอะเป็นพิเศษ ถึงจะได้ 3-4 กิ่งก็ช่างอ่ะ น้องได้แค่กิ่งเดียวอ่ะ ก็ต้อง <laughs> ทำไมแย่งน้องเลย ใส่หัวใส่หัวเลยสวัสดีอ่ะ หนึ่ง สอง สาม จ้าเอก่อน พรางตัว พรางตัวเร็วๆ เอาปิดหน้าไว้ ปิดไว้ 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 โอ้ยหนอ ลูกชาย ทั้งเล่นทั้งกิน <laughs> โอ้ย น้อยขี้ดื้อ ก็จะได้ไม่เห็นบ่ลูก พรางตัวบ่ลูก เดี๋ยวแม่ FC หาเจอใช่ไหม ฝากโครงการทำคอกให้น้องบุญหลายจ่อยแล้วด้วยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่ทุกคนนะคะ ช่วยกันโหวตด้วยละกันนะคะ โครงการเราก็จะแบบจะถึง 60% แล้ว ใกล้จะถึง 60% แล้ว ดู <laughs> โอ้ย หน้าหมันเขี้ยวมากเลย ลูกชายใครก็ไม่รู้ อร่อย อร่อยครับ เพลินนะคะ มองแบบนั่งดูไปเรื่อยๆ มันเพลินดี ไม่รู้เขาจะทำอะไร ทำโน่นทำนี่ โดยเฉพาะลูกชายเรานี่เป็นอะไรที่คาดเดายากมาก เพราะว่า อะไรก็คิดเอง ทำเอง เต้นเอง นั่งเอง ยืนเอง ทำอะไรเองหมด ตาระวังได้ตา <laughs> อะไรแม่หนูวิ่งผ่านมันทำไม หนูไม่อ้อม ไป เดี๋ยวก็โดนตีหรอก เร็วเร็วเร็ว อันน้อยมันจะแกล้ง เร็วๆ อันน้อยจะมา ตา เดี๋ยวอันน้อยมา นี่ กินไปหมดก็เหลือกิ่งนะคะ <laughs> ขาหลังเตะกิ่งไม้อ่ะสุดยอดจริงเลย โอ้วันนี้เข้าลานแสดงไม่รู้จะเป็นยังไง วันก่อนก็ แม่เข้าไปชุดบาสแม่ยังไม่ถึงลูกบอลลูกไปถึงก่อน เอางาน้อยแทงลูกบาสเขาแตก เจ้าหน้าที่บอก จะใช้ค่าเสียหายด้วยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปเคลียร์กันเลย พอดีเมื่อวานฝนตก แต่วันนี้คุยกันก่อนนะว่าเจ้าที่เขาจะว่ายังไง ว่าจะ เขาว่าจะให้ซื้อลูกบาสให้หรือยังไง แล้วก็ว่า ฉากที่น้องเข้าไป แม่เข้าไปชุดบาสแล้วน้องไปทำลูกบาสแตกเขาจะให้เข้าหรือเปล่า เนาะ เนาะ ใช่ไหมหนูอยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมทำไมหนูไม่ห้ามน้อง ทำไมหนูไม่ห้ามน้องน้องทำลูกบาสแตกโอ้ไม่ห้าม ไม่ห้ามเลย โอ้ทำไม น้องก็เตะเหรอ ฮะ โอ้โห สีตาไม่ห้ามน้องเลย น้องไปทำลูกบาสเขาแตก หน้าตาพี่สีตาประมาณว่าไม่รู้เรื่อง มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
วันนี้ออกบ้าน เครื่องปั่นถ้าเป็นเสื้อ โอ้ยเจ้า นี่นะมันเตะ
เหมือนเดิมจ้ะ แม่ไม่ดึงไปก็ เอาไปให้แม่เอง บอกเลยว่ารักแม่มากมาย ดูกันแน่ รักแม่เหลือเกินค่ะลูกชายเรา นู่นสิ่งที่เขาอยากได้ไม่ใช่ใบนะคะ เป็นเปลือกเราพยายามดึงเปลือกไม้อยู่ ไอ้ที่กินง่ายๆไม่กินนะ <laughs> กินอันยากๆโอ้โหได้แล้วครับได้แล้วครับความพยายามผมสุดยอดครับ นะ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  ดึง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  ใกล้จะถึง 40,000 ซับแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้เล่นน้ำเลยนะครับ ชุดว่ายน้ำก็จะได้เอาออกมา <laughs> ใส่อีกครั้งครับ <laughs> แม่ๆหลายท่านถามว่าทำไมไม่เคยเห็นจ่อยใส่ชุดหล่อเลย จ่อยไม่มีชุดหล่อนะคะ คุณแม่ก็ไม่มีชุดสวยนะคะ จะมีแค่ชุดว่ายน้ำชุดเล่นน้ำของเขาเท่านั้นนะคะ เขียวๆแต่ชุดสวยๆหล่อๆเหมือนพี่ๆเขาไม่มีนะคะ ฮึบฮึบ อร่อยไหม อร่อยไหม ดูทันลมดูลมค่ะลมพัดแรงมาก โอ้โห ดูต้นหญ้าค่ะ ต้นหญ้าต้นไม้เขาได้อันเนี้ย ลมหนาวจะประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้แค่อะไรนะ หัว กำลังเริ่ม ก็กำลังคุยกันอยู่ว่า ถ้าหนาวแรงเนี่ยเราจะเอากันทำกันยังไง จะก่อไฟให้น้องผิงหรือเปล่า เราจะไม่ใช้วิธีสุมก็คือเขาจะเอาไม้ให้ไฟลุกๆแล้วก็เอาพวกเศษหญ้าเศษอะไรเปียกๆอย่างเงี้ย ใส่ให้มันควันอันนั้นไม่เอา เราจะแบบก่อเป็นกองไฟอย่างเงี้ยเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้แต่เมื่อคืนในยุงเยอะมากค่ะได้ใช้ เอาเครื่องดักยุงมา ช่วยบรรเทาให้น้องพอได้บ้าง ตาเยิ้มง่วงนอนแล้วลูกชายเรา อยากจะนอนแล้ว ห้ามนอนนะครับวันนี้ไปทำงานนะครับ จะได้ไม่ต้องปลุกกันอีกนะครับ <laughs> โอ้คิดได้น้อยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยกันนะคะช่องพายบุญหลายจ่อยเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ